บ่ายๆแบบนี้มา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 กินกาแฟด้วยกัน พักเบรกตอนบ่าย จัดไปนี่เลยครับ กาแฟสมุนไพรกาแฟอาเซีย ผสมอะไรนะ โอ้ หลากหลายมากมายเลย แต่ที่เป็นส่วนผสมหลักเลยนะ คือรังนกกับถั่งเช่า เออ โอเค โอเค นี่ครับผม อืม และที่สำคัญน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะโอ้โหสมุนไพรเยอะมากเลย ใส่ลงไปเลย ก็มีอย.ระบุไว้ถูกต้องนะผม เติมน้ำร้อนลงไป เอาแบบเจ้มจนเจ้มจน น้ำสักประมาณนี้นะ แล้วแต่ชอบนะผม โอ้โห บ่ายๆแบบนี้นะ ได้กาแฟสักแก้วนี่ โอ้ยังฟินแล้วล่ะ โอ้ หอมอาราบิก้า เพราะเขาใช้เป็นผงกาแฟอาราบิก้านะครับ ชื่นใจ บรรยากาศบ่ายๆแบบนี้ครับ ได้กาแฟเข้าไปสักแก้วนึงเนี่ย โอเคแล้ว มาครับ มากินกาแฟด้วยกันครับทุกคน อร่อย หอมมันดี ในส่วนประกอบสำคัญของเขานะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมชอบเลยรู้สึกชอบมาก เขาใช้เป็นครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวนั่นเองนะครับผม ถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็น่าจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับกาแฟเขาไปอีกนะครับ ข้อตัวผมไปกินกาแฟต่อก็เด้อ